สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม พบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีมีนในเดือน มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟ้าใหม่นะครับผม ปีใหม่ชีวิตใหม่ <laughs> สิบเหรียญนะครับผม สิบเหรียญความจริงไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่ถ้าถามว่าเรื่องรวยเรื่องรับมรดกเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาขายได้ไหมหรืออะไรต่างๆเกี่ยวเงินเงินทองทองอะไพ่ใบนี้ขึ้น ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ดีดีดีแต่อย่าลืมมันเป็นไพ่ใบแรกอันนี้มันเป็นไพ่ใบแรกนะมันเป็นไพ่ใบแรก แต่ว่ามันใบแรกเปิดมาดีพลังงานมันดีอยู่แล้วต้องดูไพ่ใบที่สองที่สามประกอบกันด้วย ไพ่ใบนี้หมายถึง เดี๋ยวผมจะบอกไพ่ใบนี้มันคือห้าเดือนก่อนหรือว่าอดีตอดีตก่อนที่ จะถึงเดือนปัจจุก่อนที่จะถึงปัจจุบันคืออดีตห้าเดือนก่อนหกเดือนก่อนหรือจะเป็นนานๆมาแล้วแต่มันคืออดีตอดีตก่อนที่จะถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไพ่ใบที่สองมกราคมไพ่ใบที่สามอนาคตถัดจากเดือนมกราคม อ่าผมจะบอกว่าการทำนายสามใบเนี่ยผมจะทำนายพื้นดวงลงไปด้วยเลยในการทำนายสามใบก็เริ่มเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมจะบอกว่าไพ่สิบเหรียญเนี่ย คุณเห็นไหม ว่า ชายแก่ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยกับ อืมเขาเรียกว่าบริวารลูกหลานอะไรต่างๆมีหมาสองตัวเต็มไปหมด มีแต่ความร่ำรวยอยู่ในคฤหาสน์เคหสถานมี ยามมีอะไร เต็มไปหมดเลยจะบอกไพ่นี้คือความมั่งคั่งอย่างที่สุด อ่าผมจะบอกว่าถ้าทำนายดวงจร ใครที่มีที่ดินอันนี้คืออดีตนะอดีตห้าเดือนก่อนสองเดือนก่อนสามเดือนก่อนหรือภายในเดือนธันวาก็ได้ อะไรยังไงก็ได้แต่ว่ามันคืออดีตหมายถึงว่าใครที่มีที่ดินผมจะบอกว่ามีสิทธิ์ขายได้ อยากขายสังหาขายได้แต่คุณต้องดูปัจจัยอื่นด้วยว่าเป็นอย่างไรเพราะบางคนนี่เป็นการทำนายโดยหยาบๆโดยรวม บางคนมีลัคนาบางคนมีวันเดือนปีมีวันเกิดวันอังคารเกิดวันพุธอันนี้ต้องดูรายละเอียดประกอบด้วยซึ่งต้องดูดวงส่วนตัวแต่แปลว่าพื้นดวงคุณดีก็แล้วกัน ผมจะบอกว่าที่อดีตเนี่ยที่ผ่านมาเมื่อไม่นานเนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวย อาจจะได้แจ็คพอต โชคลาภ เงินก้อน อยากซื้อรถบางคนซื้อไปแล้วรถคันนั้นนำโชครวยมีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสที่จะได้แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะไม่ใช่อยากเข้าใจผิดนะ โอกาสร่ำรวยในที่นี้หมายถึงวาสนาแต่ละคนด้วยเช่นบางคนได้ห้าหมื่นถือว่ารวยแล้ว รวยในที่นี้หมายถึงบางคนบอกอู้ยห้าหมื่นกระจอกแต่มันหมายถึงว่าวาสนาคุณมีแค่นั้น ที่จะมีโอกาสที่จะได้ไม่ใช่หมายถึงว่าบางคนได้สิบล้านร้อยล้านนะบางคนมันถือว่ามีดวงเข้ามาหมายถึงพลังงานของสิบเหรียญมันเข้ามาถือว่าได้ลาภก้อนหนึ่งเนี่ยถือว่าโชคดีแล้วก็ห้าหมื่น บางคนถือว่าทำบุญมาเยอะมีปัจจัยอื่นเยอะ ได้หนึ่งแสน บางคนเยอะมากเป็นคนบุญใหญ่หนึ่งล้านสำหรับเขาถือว่ากระกระจอกเลยก็ได้หนึ่งล้านบางคนร้อยล้านเพราะเขาดูอะไรอะทำธุรกิจใหญ่ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่บางคนอาจจะ ไม่เคยได้โชคได้ลาภเลยแต่ว่าสร้างบุญมาสะสมมาเรื่อยๆแล้วไม่เคยใช้ ก็ได้แจ็คพอตรางวัลแจ็คพอตรางวัลลอตเตอรี่อะไรแต่จะบอกว่าคุณมีโชคก็แล้วกันล่ะ อาจจะแบบว่าได้โชคแบบนานๆกินนานๆเลยก็ได้จะบอกว่าไพ่ดีมากในเรื่องการเงินได้โชคได้ลาภได้เปลี่ยนชีวิตเป็นเศรษฐีแต่มันคืออดีตนะจะบอกว่าใครเกิดราศีมีนดาราคนไหนเกิดราศีมีนศิลปินคนไหนเกิดราศีมีนพลิกชีวิตในปีสองห้าหกหกนี่พลิกชีวิตไหมคุณลองดู ชื่อลิอะไรอืมผมพูดแค่นี้นะไม่อยากพูดชื่อเต็มพูดชื่อเต็มเดี๋ยวโดนอีก <laughs> แต่ว่าผมเคยพูด พูดไปแล้วนะในคลิปหลายๆคลิปก่อนแต่ผมจะบอกว่า ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่แห่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ความหฤหรรษ์ความที่แบบสุดๆแล้ว มันคืออดีตห้า ห้าเดือนก่อนห้าเดือนก่อนโดยประมาณนะหรือบางทีก็อาจจะ กินเวลาประมาณแบบยาวๆไปเลยมันคืออดีตก็แล้วกันผมไม่อยากจะพูดว่ากินเวลาเท่าไหร่แต่มันคืออดีตบางคนก็เต็มที่ก็หนึ่งปีถือว่าเต็มที่แล้วแหละที่ผ่านมาก็ผมจึงบอกว่าภายในปีสองห้าหกหกเนี่ยก็ถือว่า รุ่งสำหรับราศีมีนและส่วนถามว่าพื้นดวงราศีมีนเนี่ยเป็นอย่างไรพื้นดวงเนี่ยเมื่อกี้คือดวงจรนะดวงจรในช่วงที่ผ่านมานะคืออดีต แต่ถ้าถามว่าพื้นดวงเนี่ยจริงๆแล้วราศีมีนเนี่ย เป็นราศีที่ส่วนมากผู้หญิง มักจะดวงดีมีไอเดียในการทำมาหาเงิน และทำไมไอเดียถึงได้สิบเหรียญเพราะว่าไอเดียดี ไอเดียนี่ดีมากผมจะบอกว่าบางทีถ้าจะรวยราศีมีนผมอย่างอยากบอกอย่างนึงว่ารวยก็รวยไม่รู้เรื่อง ผมพูดตรงๆนะราศีมีนถ้าจะรวยก็รวยไม่รู้เรื่อง อย่างหนึ่งผมจะบอกว่ารวยจากอะไรรวยจากไอเดียรวยจากการเขียนนิยายอย่าง เจ เค Rowling พวกเขียนนิยายพวกใช้หัวใช้การประพันธ์ใช้การคิด แล้วผมจะบอกว่าภายในราศีมีนที่ยุคเก้าเนี่ย ถ้าใครทำพวกเกี่ยวกับออนไลน์ถ้ามาผนวกด้วยนะผนวกพวก YouTube พวกออนไลน์ ราศีมีนจะรวยเห็นไหมไพ่ใบนี้ขึ้นมันเริ่มต้นความจริงไม่ใช่ว่ายุคเก้ามาธันวาคมตรุษจีนมันเข้าสู่ยุคเก้า เริ่มตั้งแต่ธันวาคมตรุษจีนอะไรอย่างนี้มาเนี่ยจะเข้าสู่ยุคเก้ายุคยุคยุคไฟ อันนี้ผมถ้าพูดพูดอีกยาวก็กลับไปดูคลิปที่ว่ายุคเก้ารู้ก่อนรวยก่อนอะไรที่ผมเคยลง แต่ว่า ราศีมีนเนี่ยผมจะบอกว่า รวยเพราะศิลปิน รวยเพราะไอเดีย ความ create ความอะไรต่างๆ และความ create เนี่ยผมจะบอกว่ายุคเก้าจำเป็น พวกทำเกี่ยวกับสายไฟเรื่องเกี่ยวข้องกับ พลังงานที่มาใช้หัวสมองความ create ผมจะบอกว่า YouTube พวกอะไรพวกนี้พวก TikTok TikTok พวกต้องใช้ออนไลน์เนี่ย ความ create ความที่ไม่ใช่ว่าคุณไปนั่งขายของหน้าร้านแล้วจะได้เงินอย่างเดียว เช่นซื้อมาขายไปจะได้นะ มันต้องบวกความ create ไปด้วย จึงบอกว่าราศีมีนพวกทำโฆษณาพวกอะไรพวกเนี้ย หรือพวกที่ต้องใช้ไอเดีย จะมาแรงพวกศาสตร์ที่ต้องแต่งตัวสวยงามพวกผู้หญิง พวกอะไรพวกนี้พวกขายของสวยงามแล้วต้องใช้ไอเดีย พวกที่ต้องแต่งตัวพวกกุ๊กกิ๊กพวกอะไรเงี้ยผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะ จะมาแรง เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเริ่มรวยแล้วตั้งแต่ห้าเดือนหกเดือนก่อน โดยประมาณ เริ่มรวยแล้วแหละ เริ่มตั้งแต่ตุลาคมโดยประมาณเป็นต้นมา ดวงดาวมา เห็นไหมว่ามาแล้วมาแรง แต่จะเจอไม่ดีก่อน ความเปลี่ยนแปลงนี่ผมจะบอกความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่มาแล้วจะมาดีเลย ราศีมีนเจอแจ็คพอตดีหรือไม่ดีเนี่ย อยู่ที่บุญวาสนา เช่น ถ้าใครที่ทำบุญมาเยอะ ส่วนใหญ่จะการเปลี่ยนแปลงที่หนักๆก่อน หนักๆในที่นี้คือหนักก่อนแล้ว หนักน้อยกว่าชาวบ้าน แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ดีหนักเยอะเลยแล้วอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือทำแต่กรรม แล้วแต่ด้วยนะ ถ้าใครราศีมีนคนไหนสะสมบุญ ซึ่งราศีมีนเป็นราศีที่ชอบพูดจริง ชอบสะสมบุญ ชอบทำบุญสุนทาน ชอบให้เขาเรียกว่าสร้างบุญด้วยวาจา บางราศีนี่สร้างกรรมด้วยวาจาก็มี ซึ่งขอไม่พูดว่าราศีอะไร แต่ราศีมีนนี่สร้างบุญด้วยวาจา เช่นให้คำปลอบประโลมพูดอะไรแล้ว ไม่ใช่ว่าสร้างบุญด้วยวาจาแล้วจะเป็นคำโกหกหลอกลวงปันปั้นปอแบบป้อยอแบบแบบหลอกหลอกลวงลวงแบบนี้แล้วก็ภายหลังก็ไปเชื่ออะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ แต่เป็นคนที่พูดจาด้วยสัตย์จริง มีอะไรก็พูดตรงๆ เนี่ยแหละคือสร้างบุญ ใครอยู่ใกล้ราศีมีนจะรู้สึกอิ่มเอม อิ่มใจ แล้วก็รู้สึกมีความสุข อาชีพที่เหมาะก็จึงเป็นพวกดาราศิลปิน เป็นพวกที่ให้แสงสว่างกับชาวบ้าน พวกที่อยู่ด้วยกันแล้วจะมีความสุข เช่นนางพยาบาลก็มี พวกอาชีพศิลปินดาราก็ส่วนหนึ่ง แล้วส่วนพวกอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ เป็นนัก creator เป็นนักเขียนนิยาย พวกอาชีพพวกนี้แหละ คุณสังเกตนะอาชีพพวกนี้พวกสมัยก่อนเนี่ย เขาจะเรียกว่าอาชีพไม่มีศักดิ์ศรี ยิ่งดารายูทูบเบอร์อะไรพวกนี้สมัยก่อนยังไม่มียูทูบเบอร์ แต่ตั้งแต่มียูทูบเบอร์มานี่เปลี่ยนเลยนะ สมัยก่อนเขาเรียกอาชีพพวกนี้ว่าเต้นกินรำกิน พวกนักร้องพวกอะไร แต่พอเปลี่ยนยุคมาเนี่ย ก่อนที่จะมาถึงยุคเก้า ยุคแปด อะไรพวกนี้มาเริ่มตั้งแต่ยุคเจ็ด พวกเต้นกินรำกินอะไรพวกนี้สมัยก่อนที่เขาว่าคนโบราณ สมัยก่อนหนักเลยนะ แต่พอเปลี่ยนยุคมาเริ่มมาสู่ยุคใหม่ยุคดิจิตอลยุคอะไรต่างๆมา เต้นกินรำกินไม่เรียกแล้ว กลายเป็นอาชีพสูงส่งเลย จึงบอกแบบนี้ ราศีมีนผมจะบอกว่าโอกาสที่จะเปลี่ยนพลิกชะตาชีวิต ได้สามีดี ได้สามีรวยมันมีเยอะ บางทีผู้ชายก็มีดวงในประถม จึงบอกไพ่ใบนี้ขึ้น อันนี้อธิบายซะยาวเลยนะ เพราะว่าดวงราศีมีนมันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ผมจะบอกว่าราหู ราหูเข้า ก็ราศีมีนราหูทับ ราหูทับในที่นี้ ไอเนี่ยไพ่ใบนี้ความจริงราหูทับ เปลี่ยนแปลงดวงไปในทางดีก็ดีสุดๆ ร้ายก็ร้ายสุดๆ ราหูเข้ามันหมายถึงศิลปินดาราพวก ความจริงคุณจะเรียกว่ามอมเมาก็ได้นะ ถ้าผมพูดตรงๆ แต่หมายถึงอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกนี้พวกพวกที่ สวยงามมายา พวก ความคิด create ศิลปะ พวกนี้ลง <coughs> อ่ะผมจะบอก อันนี้พูดมายาวแล้ว ไพ่ใบนี้หมายถึง เดือนมกราคมคุณอาจจะต้องเจ็บหนักหน่อย ไม่ใช่เจ็บป่วยนะ เจ็บหนักหน่อยในที่นี้หมายถึงเจ็บใจ ผิดหวัง ทะเลาะ ป้องกันได้ ป้องกันยังไงก็ป้องกันตามเนื้อผ้าแหละ คุณรู้ดวงแล้วนี่ บางคนอาจจะไม่เกิดเพราะว่าดวงราศีเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ลัคนา ถ้าลัคนานี่ อยู่สมมติคุณเกิดราศีมีน แต่คุณลัคนาเมษ แล้วก็อย่างหนึ่งคือลัคนาตุลลัคนาอะไรแล้วแต่ แต่ว่า ไพ่ใบเนี้ยบอกแค่ราศี คุณยังมีดวงสมมติคุณเกิดวันพุธอะไรก็มันต้องมีดวงแยกย่อย อันนี้ต้องดูส่วนตัว ดูส่วนตัวจะละเอียดกว่า ดูลายมือดูไพ่ดูอะไร อันนี้ต้องดูส่วนประกอบอื่น แต่ว่าไพ่นี้คือจะบอกว่าถ้าเราดูเผินๆเนี่ย อาจจะต้องระวังพวก เจ็บหน้าอก ความดันขึ้น อะไรประมาณพวกนี้พวกที่เกี่ยวข้องกับความผิดหวัง ผิดหวังในที่นี้คืออะไร มันไม่ใช่ความผิดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ คือความโกรธเกรี้ยว เรื่องเจ็บใจ อ่ะสมมุตินะ ถ้าคุณอาละวาดครั้งหนึ่ง สมมุติว่าคุณโมโห แล้วคุณไปทำเรื่องงี่เง่าเง่า อันนี้ไม่ได้ด่านะ ขออนุญาตพูด โปรเจกต์งานคุณล่มไหมอ่ะประมาณนี้แหละ ให้ระวังเรื่องพวกนี้ ช่วงเดือนมกราต่อไป ถัดจากเดือนมกราคมเจออะไร ถ้าคุณอดทนไปได้ จะจะบอกว่าไพ่นี้คือระวังเรื่องอกหักด้วย บางทีเรื่องอกหักเรื่องการผิดนัดเซ็นสัญญา แต่ว่าถ้าเกิดคุณอดทนได้ ผมจะบอกว่าบางทีฟ้าใหม่ชีวิตใหม่จะมา ถัดจากเดือนมกราคมแน่นอนสิ่งดีๆ เพราะว่าเห็นไหมสิ่งดีมันมี ไพ่ใบนี้พลังงานมันมาดีตั้งแต่ใบแรกแล้ว แต่พลังงานนี้มันมาขัด ใบที่สองพลังงานนี้มาขัด พอขัดปุ๊บแทนที่จะดีกลับไม่ดี แต่ว่า พลังงานแรกยังมีอยู่ก็คือไพ่สิบเหรียญพลังงานมันยังดีอยู่ แต่ไพ่นี้มาขัดปุ๊บทำให้โชคแบบเริ่มสะดุด ถ้าคุณผ่านไปได้ก็ดี แต่ว่าไพ่ใบนี้คือคุณอาจจะได้เซ็นสัญญาอะไรบางอย่างก็ได้นะสำหรับราศีมีน อย่างคุณเอ่ออย่างดาราลิลิลิ เอ่อนี่สิก็ราศีมีน อาจจะได้เซ็น อาจจะได้มีการทำอะไรบางอย่าง หรือราศีมีนส่วนใหญ่ดาราศิลปินไม่ใช่แค่ ลิซ่าหรอก แต่ว่าคนอื่นๆน่ะ ส่วนใหญ่ราศีมีนก็เป็นดาราเป็นศิลปินเป็นยูทูบเบอร์ค่อนข้างเยอะ เป็นพวกดาว TikTok อะไรเงี้ยจะทำราศีมีน เป็นนางพยาบาล เป็นพวกคนที่ create หรือเป็นพวกแต่งนิยาย แต่งละคร แต่งบทประพันธ์ แต่งการ์ตูน แต่งอะไรพวกเนี้ย แต่งพวกอะไรพวกเนี้ย จะทำพวกนี้ซะเยอะ เพราะฉะนั้นจึงอาจจะได้เซ็นเอกสาร เซ็นสัญญา เซ็นร่วมอะไรบางอย่าง หรือได้ทำอะไรบางอย่างที่ว่าเป็นชิ้นเป็นงานเป็นการ เช่นสมมติว่าเขามีสปอนเซอร์เข้ามา มีอะไรต่างๆ จะมีเข้ามาแบบนี้ คุณเตรียมตัวรับได้เลย เนี่ยจะมีคนเซ็นสัญญา มีได้เซ็น มีหุ้นส่วนกันเกิดขึ้น หรือถ้าบางคนอาจได้พบรัก สังคมใหม่ๆ community ใหม่ๆ communicate ใหม่ๆ จบไปแล้วนะครับผม ดีมากเลยสำหรับราศีมีนในปีหน้า ระวังหน่อยนึงก็คือไอ้ใบนี้แหละ จบไปแล้ว ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทารัสสองห้าหกนะครับผม ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็ไลน์ไอดีทารัสสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใครต้องการดูลายมือพี่ซีก็ผมดูสดๆส่วนตัวผ่านทางโทรไลน์นะครับผม หรือจะเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไลน์ทารัสสองหกดูลายมือพี่ซีจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะดูสองอย่างก็ได้นะครับผม สดๆผ่านทางโทรไลน์ก็ ไลน์ทารัสสองหกเป็นช่องทางหลักนะครับทารัสสองหกเป็นช่องทางหลัก Line oa เป็นช่องทางสำรองนะครับผม ไลน์ทารัสสองหกก็มาเป็นเพื่อนกันเลยไลน์ทารัสส่วน Line oa เป็นลิงก์เป็นช่องทางสำรองนะครับผม ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์เป็น speakerphone นะครับผม เป็นโค้ชส่วนตัวก็ ปรึกษาเรื่องการงานการเงินความรักความมั่งคั่งร่ำรวย หรือโชคลาภการเงินการงานอะไรต่างๆ ผมก็ปรึกษาให้คนมาเยอะแยะแล้วนะผมว่าจะเป็นอาคารสุขาจากต่างประเทศเป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทย อ่าเป็นศิลปินดาราเป็นหลายคนนะครับผม เป็นพวกเอ่อ เขาเรียกว่า ผู้จัดการธนาคารเจ้าของห้างทองอะไรต่างๆนะครับผมคนเป็นเศรษฐีอะไรต่างๆดังๆเจ้าสัวเจ้าสัวอะไรก็ผมก็ดูให้หลายคน ชีวิตจากที่เคยดีก็ดีขึ้นหลายเท่านะครับผมเชื่อผมไว้ใจผม มีวิธีหนึ่งจะบอกว่าข้อความที่ผมให้เนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับผมก็ เอ่อมันจะมีข้อความที่เขียนอยู่ใต้คลิปนะครับผมก็คงไม่เข้าใจผิดกัน มีวิธีนึงคือที่สำนักงานลายมือวิซีโงเ่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานชุดใหญ่นะครับผมที่สำนักงานแบบมาที่สำนักงานเลยมาจิบชาคุยกันเป็นๆเห็นตัวเป็นๆกันแล้วว่าคุยกันยาวๆไปนะครับผมที่สำนักงานลายมือวิซีโงเ่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบ วี ไอ พี นะครับผมกับแบบธรรมดาที่สำนักงานลายมือพี่ซีจังหวัดที่ชั่วโมงซึ่งใครที่มาที่สำนักงานมาได้ก็มานะครับผมก็ที่สำนักงานคุยกันยาวๆไป เห็นตัวเป็นๆแบบเป็นแฟนคลับนะครับผม ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งไปฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจเยอะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ